นะครับ รถเกี่ยว dc70g Pro นะครับ เฮ้ย G พัด เฮ้ย G มีรุ่นแต่ G ซื่อๆ รถเกี่ยวก็พัง จวด จวดเลยครับพี่น้อง อันนี้คันเก่านะครับ คันมันมีสองคัน อีกคันหนึ่งก็ G Pro ก็ไปเกี่ยวทางอื่นนะครับ ไปเกี่ยวนาทางอื่น แล้วเกี่ยวอันนี้ก็มาเกี่ยวตรงนี้ เขาเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ แต่ว่ารถเกี่ยวคันนี้มันฮ้างบ่อย ผมบ่นักเว้าอิหยังดอกเนี่ย รถเกี่ยวคันนี้มันฮ้างบ่อย บ่อย บ่อยคักบ่อยแน่ครับพี่น้อง <laughs> เพราะว่าผมบ่ได้ถ่ายหลายนะครับ ตอนปล่อยข้าวผมจะถ่ายหรือว่าบ่ถ่าย เบิ่งก่อน ผมหนักลงไปด้วยเด้ แต่ว่ามันมีแต่ขี้โคลน เนี่ยครับ นาก็เกี่ยวข้าวไปได้เนี่ย นาก็เกี่ยวข้าวเด้อเนี่ย มื้อนี้แหละ ส่วนฤดูกาลผมจะมาหาใส่บ่วงดักหนูดู ก็ลงไปเรื่อยๆ แล้ว แต่ว่าลงแต่ตอนเช้า แต่ว่าตอนใส่บ่วงก็พอ ถ้ามันมีแต่ขี้โคลนเบิ่งแหน่พี่น้องเอ้ย มีแต่ขี้โคลน ผมบ่งำดู นู่นนี่ละ โอ้ย โอ้ครับ ดีเลยนะ อุ้ย ปวดเร็ว แล่นตามบ่ทันครับ แล่นตามบ่ทัน มันมีแต่ขี้โคลน เดี๋ยวเริ่มต้นนู่นนี่นะครับ เดี๋ยวผมก็จะเก็บคลิปไว้ด้วยครับ เอาส่งนู่นนี่นะ <laughs> เอ้ย จักแล้ว <laughs> บ่แม่นจักแล้วดอก มันเป็นผีบ้า ผมก็จะนั่งอยู่ข้างล่าง หรือว่านั่งเทิงๆ โอ้ย ทางแหม ทางกระดุม <laughs> เบิ่งนี่ ผมบ่ได้ใส่เกิบบูทมานำ นี่ครับ นี่ บ่มีข้าวจักเม็ดเด้เนี่ย ข้าวเกี่ยวหมดเด้เนี่ย ปากเกี่ยวประมาณเหมือน 95 ปากเกี่ยว 95 เออ นั่นๆๆ มีคนมาเบิ่งแล้วนั่น เจ้าของคน เอา เดี๋ยวผมจะตรวจต้องมือด้วยครับ ขอต้องโทษด้วยนะ บ่ได้จวดดอก ย่างซื่อ โอ้ ไปกันนะครับ ทางเนี้ย <laughs> จักเจ้าของลงมาเฮ็ดหยัง <laughs> โอ้ มีเจตนานำครับ ผู้ใดน่ะเบิ่งคลิปของผมอีก เดี๋ยวมาเบิ่งอีกเด้อครับ อีสานหาอยู่หากิน ฝากกดติดตามให้ผมนำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ครับ กดตะไคร้และกดกระดิ่งให้ผมนำเด้อครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่เด้อครับ ผมขอร้องครับ เป็นกำลังใจให้ผมแหน่ เป็นกำลังใจให้แหน่ เป็นกำลังใจให้แหน่ ครับผมลงหยังผมก็ลงหลาย ลงพวกรูปภาพรถเกี่ยว อันนี้ dc70G บ่มีพัด ใช้เวลาโหลดแล้วครับ เพราะว่าจ้าง โอ้ ปากเหมือนดินโคลน มันน่าสงสารใส่เขาดอก เอา จบคลิปกันแต่ส่ำนี้กันนะครับ แล้วผมจะลงมาอีกนะครับ ถ้าช่องวันไหนผมจะลงมาอีกนะครับ เอ้า ผู้ใดอยากเบิ่งคลิปของผมอีก ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนำเด้อครับ ขอบคุณครับ